สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็มาเจอกันตอนเที่ยงๆเนาะ ไม่ใช่อะไร จะชวนทานข้าว ทานคนเดียวไม่อร่อย ไม่มีเพื่อน ต้องชวนทานพร้อมๆกันเนาะ วันนี้พรก็มาทำแกงปลาหมึก เอาปลาหมึกมาแกงส้มด้วยการยัดไส้เนาะ แล้วก็รองผักกาดไปนิดนึง ใส่แครอทหน่อยนึง พอได้มีผักไม่ใช่อะไร ถ้าแกงปลาหมึกอย่างเดียวไม่มีผัก มันก็ยังไงไม่รู้เนาะ ไม่มีขาดน้ำหวานจากผัก จริงๆผักสดแล้วก็ทานอยู่แล้วแหละในแต่ว่าด้วยความเคยชิน ถ้าแกงไม่ใส่ผักรู้สึกมัน ยังไงไม่รู้เลยเนาะ แปลกๆอ่ะ แล้วก็ล้างคอด้วยต้มจืด หรือแกงจืดนี่แหละ ก็ใช้หมูเด้งเนาะ ใช้หมูเด้ง เพิ่มความหอมหวาน แล้วก็ใช้ใส่ไข่ไปด้วย ในหนึ่งถ้วยนี้ใส่ไข่หนึ่งฟอง ใส่เต้าหู้ไปหนึ่ง หนึ่งชิ้น หรือว่าหนึ่งถุงนั่นแหละ ถุงเล็กอ่ะ เนี่ยก็ตัดแล้วได้ถ้วยหนึ่งพอดี ถือว่ากำลังดีเนาะ ทานไม่หมดก็เหลือมื้อเย็นอีกมื้อนึงไม่เป็นไร ก็ไม่ ไม่เสีย เพราะว่าวันทำทีละถ้วยเดี๋ยวนี้ไม่ทำเยอะละ ทำเยอะไม่ไหว ทำเยอะก็เหลือ เหลือก็ไม่อยาก ไม่อยากกินแล้วอะ ถ้าข้ามวันแล้วอะ นี่ไฮไลท์อยู่ที่สตอนี่ค่ะ ดูสิ หลายวันแล้วยังสดอยู่เลยอะ เม็ดเบิ่มเบิ่เทิมดูดิ ดูดิ โอ้โห แต่ละเม็ด แต่ละเม็ด ดู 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 ใหญ่มาก ดู เม็ดใหญ่จริงๆ มันเป็นสตอข้าวเนาะ สตอที่บ้านอ่ะ เขาจะ จะไม่ ไม่เผ็ดร้อน ไม่ ไม่ฉุนจนเกินไปอ่ะ คือถ้าเป็นสตออีกสายพันธุ์นึงที่ก็ใช้สำหรับดองหรือสำหรับแกงอ่ะ อันนั้นก็ทางใต้เขาจะเรียกว่าสตอดาน มันจะรสชาติมันแบบ มันฉุนๆ แล้วก็เผ็ดๆด้วยอ่ะ เผ็ดร้อนยังไงไม่รู้แหละ พรกินไม่ได้ แต่ถ้าเอาไปใส่ในแกงอ่ะ โอเค พอโดนน้ำแกงมันจะได้เจือจางเนาะ รสชาติที่เผ็ดร้อนที่ฉุนๆของเขาอ่ะ เหม็นหืนนะบอกไม่ถูก แล้วเม็ดมันจะใหญ่ไอ้นั่นน่ะ คนละสายพันธุ์กันนี้เปลือกก็จะหนากว่า อันนี้เป็นสตอข้าว แต่ว่ามันเป็นรุ่นแรกๆ ก็เลยเม็ด เม็ดใหญ่นิดนึง อันเนี้ย อ่า ที่บ้านอย่างอาของปอเนี่ยเขาจะทานทั้งเปลือกเลยนะ เพราะว่าสตอข้าวเป็นสตอที่เปลือกบาง แล้วก็ ให้ผลผลิตเร็วกว่า แค่ ปีแปดเดือนหรือสองปีประมาณเนี้ย แต่ถ้าปลูกโดยการเพาะเมล็ดก็ช้านิดนึง อาจจะสองปีครึ่งสามปี แต่ถ้าใช้กิ่งตอนนี้โอ้โห ปีกว่าๆก็ได้กินแล้ว อยู่ที่การดูแลเอาใจใส่เนาะ ข้าวไม่ต้องทานเยอะ เอาแค่นี้พอ เพราะว่าเน้นกลับ เน้นกลับ ไม่ใช่อะไรอยาก อ่า ทำ อะไรให้มันหมดในตู้เย็นกะว่ากวาดล้างให้หมดพรุ่งนี้ เพราะเดี๋ยววันเสาร์ไม่อยู่ไปเที่ยวหลายวัน ช่วงลองวิกเองเนาะ ช่วงวันหยุดอ่ะก็จะ พรุ่งนี้มีอะไรก็เก็บเคลียร์ซะ หรือไม่อยากเสียบตู้เย็นเอาไว้เราไม่อยู่เผื่อไฟ มาเกินมาอะไรเดี๋ยวตู้เย็นก็พังก็ได้เคลียร์ของออก มาเด้อมาทานข้าวด้วยกันนะคะ หิวแล้วเที่ยงแล้วบ๊ายบายกินข้าวกันดีกว่าค่ะมานะคะทุกคนทานด้วยกัน